มาดูว่าตัวเลขทักษะในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเลขอะไรกันบ้าง ลอตเตอรี่ออกวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นวันอาทิตย์ขึ้น หก ค่ำเดือน เจ็ด ค่ะ สำหรับเวลาลอตเตอรี่ออกวันอาทิตย์เนี่ย คู่เงินนะคะ เวลาจะมาเนี่ยเขาจะมาเลข สาม กับเลข แปด แล้วก็คู่โชคลาภ เลขที่มาจะเป็นเลข สอง แล้วก็เลข หนึ่ง ส่วนอิทธิพลของตัวเลขที่จะมีเข้ามาอีกชุดหนึ่งคือเลข ห้า และเลข สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลามาจับคู่กันเราก็จะได้คู่เงิน สาม แปด คู่โชคลาภ สอง หนึ่ง แล้วก็คู่อิทธิพลก็คือ ห้า สี่ อ่ะนะคะ ทีนี้เวลาจับคู่ในครั้งนี้อาจารย์รักษ์ก็จะมี สาม แปด มาละแน่นอนต้องมานะคะ หนึ่ง แปด สี่ ห้า และ สอง สาม สำหรับอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น แปด สอง ห้า แปด สอง ห้า และ สี่ สอง ทีนี้ก็ถามว่าตัวไหนที่อาจารย์รักษ์มองไว้นะคะ แล้วก็เออชอบเป็นพิเศษก็จะมีเลข สี่ ห้า ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบเป็นพิเศษคือ ห้า แปด นะก็จะเป็นสอง สองชุดนี้นะ สองตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่อาจารย์รักษ์เอ่อหมายมั่นปั้นมือเอาไว้เอาง่ายๆนะคะเอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ได้ชมนะคะ คลิปนี้จนจบแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าอย่าลืมเอาเงินไปทำบุญกันด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ